ข้อสาม
ข้อสาม
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจอย่าทำ
อย่าทำ
ครับ จำไว้ให้ขึ้นใจเนาะเพราะว่า แต่ ทุกคนเนี่ยท่าทุกท่าเนาะอย่างที่ผมบอกเมื่อเช้าเนาะคอนี่มีไม่รู้กี่ท่าทำได้สักท่าหนึ่งก็ถือว่าสำเร็จแล้ว อกก็เหมือนกัน เอวก็เหมือนกันไม่รู้ต้องกี่ท่า เอาให้เก่งสักท่า ก็เรียบร้อยแล้วครับเนาะโอเค ขอบคุณมากครับ
ค่ะกราบนมัสการพระ
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายหนู
อีกสองท่าน
อีกสองท่านโอเค
อีกสองท่านครับ
เอ๊ะ
กราบนมัส
อ๋อนน <laughs> สองท่านโอเค
ใครก่อน
โอเคเรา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 เลยเราเลย
อ๋อ เอาหนูละ โอเคกราบนมัสการเจ้าครูถนอมทีปงฺกโรและก็ผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะ ก็ก็ยินดีและดีใจที่ทุกท่านตั้งใจเรียนก็ถือว่าได้เยอะได้กันเยอะเลยก็ให้คะแนนเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแต่น้ำหนักเรื่องน้ำหนักเนี่ยมัน มันมันแน่นอนอยู่แล้วว่าครั้งแรกมันมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แต่ถ้าอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อยมาฝึกฝนกันอีกทีนึงจำตรงไหนทำตรงไหนนะคะจำไม่ได้ก็แนะนำให้เลยค่ะไปติดตาม YouTube ของพระอาจารย์หรือว่าติดตามใน Facebook ของพระอาจารย์เจ้าครูถนอมทีปงฺกโรอ่าอะไรเงี้ยพระอาจารย์ก็จะเอาลงนะคะแต่ส่วนมากอยากให้ไล่ไปดูใน YouTube YouTube ตอนนี้พระอาจารย์มีเยอะเราก็ไปดูเลยท่าไหนเราไม่มั่นใจท่าไหนเราไม่รู้ให้ติดตามใน YouTube นะคะเราฝึกฝนกลับไปอย่าบอกว่าผ่อนผันพรุ่งนี้ก่อนมะรืนก่อนไม่ต้องค่ะ ทำเลยทำให้เลยไม่ต้องห่วงแรงเรานะทำไปเถอะเดี๋ยวเราก็จะ เก่งเองทำบ่อยๆซ้ำๆเราจะเซียนเซียนกันทุกคนเพราะว่าตัวเองก็ทำเสร็จก็ไปออกหน่วยเลยนะคะก็ตอนนี้ก็นับไม่ได้เหมือนกันก็อาจจะแซงหน้าใครหลายๆคนไปแล้วก็ได้ในรุ่นพี่นะพระอาจารย์เพราะว่ามีร้านด้วยแล้วก็ออกหน่วยบ่อยมากนะคะถ้าใครสนใจนะคะอยากออกหน่วยหรืออะไรเงี้ยถ้าว่างหรือว่าจะไปกรุงเทพจะไปกรุงเทพอยู่แล้วเดี๋ยวจะแจ้งในกลุ่มนะคะถ้าใครสนใจก็ไปร่วมได้นะคะขอบคุณค่ะ มาค่ะ มาเลยพี่ เดี๋ยวมันจะช้า หน้าพระอาจารย์เลย นั่งหน้าพระอาจารย์เลย
ครับขออนุญาตอาจารย์นะครับ นมัสการพระอาจารย์นะครับ ก็ผมผมนัดนะครับก็เป็น เอ่อรุ่นที่แล้วครับเนาะ
รุ่นที่แล้วอ่า
ครับ
ได้เป็น
ก็ติด
ศิษย์สำนักแคนแลนด์มาร์คอ่าสองปีแล้ว
ครับ ก็ติดตามอาจารย์มาตลอดนะครับเอ่อเกือบสิบปีเหมือนกันนะครับเนาะก็ไม่มีโอกาสที่ได้มาเรียนกับพระอาจารย์นะครับก็ตัวผมเองนี่ก็มีความชอบอยู่แล้วนะครับเรื่องของศาสตร์การบำบัดอะไรพวกนี้นะครับเนาะ ทีนี้ เอ่อพอ เอ่อ ได้มา Follow หรือว่าติดตามอาจารย์มาเนี่ย รู้สึกถึงความ คือโรคบางโรคไม่ต้องใช้เคมีไม่ต้องใช้ยา แล้วก็ปณิธานที่อาจารย์พูดคอร์สที่แล้วรุ่นที่แล้วที่ผมประทับใจก็คือ ให้ทุกคนที่มาเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนเป็นโรงพยาบาล Delivery ให้พระอาจารย์ นะครับเนาะเป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่เราอยู่ที่ไหน คือเราใช้ศักยภาพที่เรามี ที่เรามาเรียนที่เราเป็น เรียนรู้ศาสตร์ จัดกระดูกหรือว่าถนอมสุขภาพที่อาจารย์สอนไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไป ดูแลคนในชีวิตครอบครัวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถือว่าเป็น เป็นปณิธานหรือว่าคำ โอวาทที่ดีมากๆนะครับเนาะที่ทำให้เออ สิ่งนี้แหละที่เราจะนำไปส่งต่อให้กับผู้คนที่เรา อยากจะช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับเนาะอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขายังติดขัดในเรื่องสุขภาพในเรื่องของ ไม่หายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงมือเราเราอาจจะพลิกชีวิตเขาไปเลยก็ได้นะครับเนาะอันนี้ก็ ก็เป็นสิ่งที่ ครับผมใช้คำว่ามหัศจรรย์ ที่ ที่ที่ที่อาจารย์สอนแล้วเราเราเรียนรู้แล้วก็อีกอย่างที่หลายๆท่านบอกว่ามันสิ่งที่เรามาเรียนรู้มันเป็นการแบ่งปันเป็นเป็นการแชร์ลิงกันเป็นพลังงานที่ดีอะไรเงี้ยเนาะก็อยากจะส่งต่อพลังงานดีๆอันนี้ส่งไปเยอะๆมากที่สุดที่จะมากได้นะครับเนาะให้โลกใบนี้มันสดใสแล้วก็มีความสุขสันติภาพในโลกใบนี้ของเรานะครับเนาะขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีนะครับ ผมชื่อวัดนะครับ คนอื่นก็พูดกันเยอะแล้ว อยากจะฝากแค่สองข้อครับ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันทั้งในครัวเรือนด้วย แล้วก็การปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่ไหน คือหนึ่ง เขาเรียกว่าความกตัญญูครับ กตัญญูแปลว่ารู้คุณ และสองคือกตเวทิตาครับ ก็การตอบแทนคุณ เพียงสองข้อนี้ครับ เป็นเทวธรรมแล้ว ถ้าผู้ใดปฏิบัติ ท่านมีเทวดาในหัวในหัวใจครับ เช่นพ่อแม่ของเราเนี่ยเราก็ไปรู้คุณท่านแล้วก็ไปตอบแทนท่าน อย่างท่านพระอาจารย์ถนอมเนี่ยเรารู้คุณท่านแล้ว แล้วเราก็มาตอบแทนท่าน ต่อไปก็หวังว่าทุกท่านจะมาเยี่ยมเยียนที่นี่กันบ่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ปิดเครื่องใหม่เลย ปิดแล้วเปิดใหม่ครับก็จะเป็น